สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้พ่อควานก็ได้มีโอกาสนะครับผมได้มาทำคลิป ให้แม่แม่ได้ชมกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับน้องส้มนะครับ อยู่ด้วยกันสองเชือกครับผม พอดีพ่อควานพาแม่ดีวามาเอา บุญนะครับ ส่วนน้องส้มก็อยู่นู่นครับผมอยู่คนละฝั่งนะครับนู่นที่มองเห็นไกลๆนะครับคุณแม่ก็ไม่ไกลนะครับ ก็ได้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกเหมือนเดิมครับผมอากาศ ครึ้มๆนะครับคุณแม่ วันนี้ก็ได้ต้นกล้วยนะครับให้แม่ดีวาได้กินนะครับผม อันนี้ก็เพิ่งได้มาพักนะครับ พอหาที่พักลำบากครับเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมหาที่พักลำบากมากเลย ที่มองเห็นนี่เป็นโบสถ์นะครับผมโบสถ์ของ นี่อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับผม พอดีพ่อควาน มา พาแม่ดีวามาแห่งาน ปลดเกษียณผอ.โรงเรียนนะครับผม ที่ห้วยทับทันพ่อควานก็เลยพาน้องดีวา ทัวร์ต่อนะครับคุณแม่ เพื่อสะสมคะแนน จะไปทำกันศาสตร์ไปซื้อหญ้าให้ เวลาเราลงไปอยู่บ้านนะครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมครับ เขตศรีสะเกษนี่ฝนตกบ่อยมากเลยครับผม ตกทุกวันช่วงบ่ายนี้ก็เริ่มจะมาอีกแล้วครับนี่ เสียงฟ้าร้องมาอีกแล้วแม่แม่ ผมอยู่กับน้องส้มนะครับคุณแม่ อยู่ด้วยกันสองเชือกครับผมวันนี้ ก็มาด้วยกันนะครับมา แห่งาน ปลดเกษียณของผอ.ที่ห้วยทับทันนะครับผม นี่น้องส้มก็อยู่ ต้นไม้ใหญ่เหมือนกันครับวันนี้ได้ร่มเงาครับ อากาศก็ไม่ร้อนครับผมแต่เป็นอบอ้าวนะครับ อากาศอบอ้าวเพราะฝนตก ตอนนี้ก็ยังยืนรอพ่อควานนะครับพ่อควานยังกินข้าวไม่เสร็จนะครับผม ก็จะมายาเอาหญ้าให้กินนะครับคุณแม่ อยู่ตามอัธยาศัยครับช่วงนี้ หญ้าก็พอได้เล็มนะครับ ก็มีต้นกล้วยให้กินครับวันนี้ อ้าวขอมือหน่อยเอาเสียงหน่อยเสียงเสียงเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยส้ม ส้มขอเสียงหน่อยส้ม หีทำตาจิมิเลย ทำตาไม่น่ารักเลย ขอเสียงหน่อย ไม่ยอมเลย อยากกินอ้อย เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวพ่อควานเอามาให้นะ นี่ก็เป็นสถานที่ของวัดนะครับผมได้มา ขออาศัยพึ่งพาบารมีของวัดบารามนะครับผมคุณแม่ นี่เป็นโบสถ์ครับผม สถานที่กว้างขวางมากครับคุณแม่ ก็พอให้ แม่ดีวากับน้องส้มได้พักผ่อนได้ครับ วันนี้ก็มีต้นกล้วยให้กินครับคุณแม่ อาหารการกินของดีวาก็ถือว่าดีครับผม ในชุมชนก็จะมีแม่ๆและเด็กๆตัดกล้วยตัดอ้อยให้กินนะครับผม ก็จะ เบาบางภาระเรื่อง การซื้ออาหาร ให้กับดีวานะครับเพื่ออยู่บ้านนะครับผม วันนี้ก็ได้กินต้นกล้วยสบายใจเลยครับ คุณแม่ ข้างๆวัดตัดมาให้นะครับ หกเจ็ดต้นนะครับผมต้นกล้วย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คุณแม่ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้สับกระดิ่งให้กับพังดีวาด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องพังดีวาด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านครับผม